สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งรีวิวการตั้งค่าเวลานะครับ เบื้องต้นสำหรับ skmei รุ่น 1257 นะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีปุ่มตั้งค่าเวลาด้วยกันทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ในด้านซ้าย 2 ปุ่ม ด้านขวา 2 ปุ่มนะครับ ในด้านซ้ายผมเรียกว่าปุ่ม A นะครับ และด้านล่างปุ่ม B นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ด้านล่างปุ่ม C นะครับ ด้านบนปุ่ม D นะครับ การตั้งค่าเวลานะครับ ให้กดปุ่ม C นะครับที่อยู่ด้านขวาด้านล่าง 1 ครั้งนะครับ กดค้างไว้ครับ จนดังปี๊บนะครับ มันจะมีตัวเลขกระพริบนะตัวนี้จะเป็นเรื่องของวินาทีนะครับ ถ้าวินาทีเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปของหลักของชั่วโมงก่อนนะครับ การที่จะไปตั้งค่าหลักชั่วโมงนะครับ ให้กดไปปุ่ม B นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่าง ซ้ายนะครับ 1 ครั้งนะครับนะฮะ ตัวเลขจะกระพริบนะครับ เราก็ถ้าหากเราจะตั้งเวลาเลขชั่วโมงที่เราต้องการนะครับ ให้กดปุ่ม D ซึ่งอยู่ด้านขวาบนนะครับ กดไล่ไปนะครับก็จะเป็น ตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้ผมก็6โมงกว่าๆนะครับ6โมงเย็น ผม1 2 3 4 5 6โอเคนะครับ6โมงเย็นนะครับ หากเราจะตั้งในหน่วยของนาทีก็ให้กดปุ่ม B ครับ ปุ่ม B ด้านซึ่งอยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ1ครั้งนะครับตัวเลขก็จะกระพริบนะครับเหมือนเดิมครับ ถ้าเราจะตั้ง เลขในหน่วยของนาทีนะครับ ให้กดปุ่ม D นะครับ ตัวเลขก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เวลาปัจจุบัน6:53ผมก็ไม่ได้ตั้ง ก็คือไม่ต้องกด นะครับ ถ้าโอเคแล้วนะครับ ถ้าเราปรับแล้วที่เราต้องการแล้ว เราจะไปหน่วยของในเรื่องของ ปีนะครับ ต่อไปครับ เราก็กดปุ่ม B นะครับ ที่อยู่ด้านล่างซ้ายนะครับปึ๊บ ปี 2020 นะครับ ผมก็ ปีนี้อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องตั้ง แต่หากจะตั้งเหมือนเดิมครับ ให้กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม B D นะครับ ปุ่ม D ซึ่งอยู่ด้านขวาบนนะครับ ก็เป็น กดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงที่ปีเราต้องการ หากได้ปีที่ต้องการแล้ว หากเราจะต้องการตั้งในเรื่องของ เดือนนะครับ ให้กดปุ่ม B ซึ่งอยู่ด้านล่างซ้ายนะครับปึ๊บ นะฮะ เลข3นี่คือแสดงว่าเราเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นมีนาคมนะครับ ถ้าเราจะปรับตั้งเราก็กดปุ่ม D ที่อยู่ข้างขวาบนนะครับ ปรับไปที่เดือนที่เราต้องการนะครับ ถ้าได้เดือนแล้วที่เราต้องการแล้ว ซึ่งหากเราต้องการที่จะกด ไปในเรื่องของวันครับ ให้เรากดปุ่ม B ครับ มันก็จะกระพริบไปที่วันที่ 30 หากเราจะปรับตั้งวันที่เราต้องการนะครับ เราก็กดปุ่ม D ซึ่งอยู่ด้านบนขวานะครับ กดไปเรื่อยๆจนวันที่เราต้องการ อันเนี้ย วันนี้ปัจจุบันวันที่ 30 ผมก็ ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องตั้งแล้วนะครับ หากเราโอเคแล้วนะครับ เราให้กด โอเคแล้วเราก็กดปุ่ม B นะครับ มันจะก็ไปกระพริบที่หลักของวินาทีนะครับ หากหลักวินาทีถ้าหากเราจะตั้งค่าให้มันเป็น 00 นะครับ ให้เรากดปุ่ม D นะครับ มันก็จะเป็น 00 ทุกครั้งที่เรากดนะครับ อย่างนี้นะฮะ หากเราได้เวลาที่โอเคแล้วเพื่อเราจะเซตค่ากลับไปสู่หน้าปัดปกติครับ ให้เรากดปุ่ม C นะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างขวานะครับ ปึ๊บหนึ่งครั้งนะครับ นะฮะก็แสดงว่ากลับเข้ามาหน้าโหมดปกติแล้วเห็นไหมฮะ6:55นะครับ19 วินาที เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ เดือน 3 วันที่ 30 นะครับ แสดงค่าอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านาฬิกาเบื้องต้นนะครับ ในหน้าปัดแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ